สบายดี สวัสดี สุผู้สุคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่า เงียบเหงาเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าลุงพาเด็กๆกลับบ้านเมือเข้าโรงเรียนแล้ว เถียงนากะสิเงียบแน่บาดนี้ บ่ได้เงียบธรรมดา เงียบเหงาเลย เด็กๆเมือเข้าโรงเรียนแล้วเนาะ พัดมาหลายมื้อหลายเว็น เปิดเทอมตั้งแต่ 2 อาทิตย์ที่แล้ว ก็ได้เมือมื้อนี้ สงกรานต์พู้นแหละ พ้อกันใหม่เดือนมีนา เดือนมีนาพู้นแหละสิได้พ้อกันใหม่ ตอนนี้เด็กๆก็เมือบ้านแล้ว เดินทางปลอดภัยสู่คู่สู่คน เถียงนากะเงียบเหงาเลย เถียงนาหงอยเหงาเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปีหน้า ปีหน้าเนาะ ปีหน้าจั่งพ้อกันใหม่อีกกับเด็กๆ เดือนเมษา เดือนนี้มันยังเป็นปี 2023 เนาะ เผื่อเดือนเมษา เดือนมีนาก็ 2024 ปีหน้าฟ้าใหม่จึงสิพ้อกันใหม่พี่น้อง เด็กๆก็เมือเข้าโรงเรียนเนาะ เพิ่นเข้าโรงเรียนอยู่ประเทศไทย เพื่ออนาคตของลูกสำคัญที่สุด เฮียนอยู่บ้านเฮานี่มันสิเฮียนไปก็บ่มีงานมีการเฮ็ดเด้ คันเฮียนอยู่ฝั่งไทย เขาเจ้าก็มีงานมีการเฮ็ดเนาะ เฮียนจบสายหยังก็มีงานเฮ็ด ทางเฮานี่เฮียนจบสายหยังก็บ่มีงานเฮ็ด เพราะฉะนั้นต้องเมือเข้าโรงเรียนอยู่พุ้นดีที่สุด อยู่บ้านเฮานี่เฮียนได้แต่บ่มีแนวเฮ็ด เพราะฉะนั้นเมือเฮียนอยู่พุ้นดีที่สุดเนาะ เงียบเลยพี่น้องเอ้ย พอเด็กๆเมือ ป้าลุงเมือแล้วก็เงียบ มิดจี่หลีเลย ช่วงนี้ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเป็นชิ้นเป็นอันพี่น้อง พักฟื้นร่างกายเนาะ แล้วก็ถ้าเตรียมแฮงไว้โครงการใหม่ลุงเพิ่น รถก็ยังบ่มาจักเทื่อ งานเขาเจ้าหลาย บ่ทันมาเลย ติดต่อไว้สิพอเดือนแหละ ยังบ่เห็นมาอยู่ งัวควายก็โตผูกโตปล่อย ไคแน่แหละพี่น้อง มันเข้าเริ่มแล้วหลายแล้ว ไผก็ได้ ยังเหลือแต่เจ้าเดียว เขาเจ้าก็มัดแล้ว มื้อนี้ก็น่าสิแล้วเนาะ สิได้ปล่อยงัวปล่อยควาย งัวควายก็สิได้เป็นอิสระ หากินตามสบายใจเลย พอเด็กๆเมือแล้วก็คิดฮอดพี่น้องเอ้ย เขาอยู่ก็ม่วนแซวๆอยู่ เขาเมือแล้วก็คิดฮอดเขา ป๊าด นกเจ้ามากินปลาหมด ย้อนนกเจ้านี่แหละ ปลาในหนองปลาเลี้ยงนี่เนาะ บ่ได้หมดย้อนหยังดอก นกเจ้ามากิน เถียงป้าดำนี่ก็บ่มีคนอยู่ ไก่ทองก็ไปส่งเอื้อยอ้าย เงียบอีหลีพี่น้องเอ้ย เงียบคักเงียบแน่ ตอนนี้เพิ่นฮอดไสแล้วเนาะ เขาลุงป้าเมือนี่ ฮอดแล้วบ่สวรรค์ ฮอดแล้วบ่ด่านสวรรค์เนาะ เมือแต่ 7 โมงปลาย จากบ้านเฮาไปกะ 70-80 กิโลพุ้นเด้พี่น้อง จากบ้านเฮาไปโตแขวงสะหวันกะเนาะ จากอำเภอไซภูทอง ไปแขวงสะหวันกะ 70-80 กิโลพุ้นแหละ ก็บ่ได้ไกลปานใด คลิปนี้ก็ขอลาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี